แกให้ปอนดีกว่าแต่ผมจะให้ปอนทำตามที่ผมสั่งแต่ผมต้องไปเปลี่ยนตัวก่อน
ใส่เป้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่จริงเดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่แป๊บเดียว จริงๆพี่ผมขอโทษผมขอโทษจริง
เฮ้ยผมไม่เอาไง
เขา เขาเขาให้เดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่จริงพี่
เฮ้ยเงินมันไม่สามารถซื้อทุกอย่างเลย
กด sub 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 และกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะจะได้ถึงสี่ล้านกับเขาบ้างกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวู้ พวกเรา The Snack ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ The Snack ครับตอนนี้เราได้ไอติมนี่
มึงไม่เห็นกูเป็นพี่ มึงเร็ว
พี่เป็นอย่างเงี้ย
กูมีงานลูกค้ามากูไม่บอกแล้ว
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ เงียบเงียบเหงาเงียบเหงาวู้มันเสียงดังเว้ย
ไม่เหงาแล้ว มันเป็นงานที่ต้องเข้าไปเล่นแอปพลิเคชันรู้จักแอป Vibie ป่ะ
ใส่ถั่วด้วยนะครับ
ไปเรื่อง ก็เดี๋ยวลาดแอป
Vibie
แอป Vibie เป็นแอปพลิเคชัน
อ่า
ที่มี วี เจ น่ารักน่ารักมี caster ทั้งหนุ่มหล่อสาวสวยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เขาก็จะแบบ
ผมคิดออกแล้วเป็นแอปของคนไทยที่ทำมาสองปีแล้ว
แต่จุดเด่นของมันเลยนะมันคัดกรองคนที่จะมาเล่นอย่างที่บอกไม่โป๊ไม่ สิบแปด บวก
อืม
คือขายความน่ารักความสดใสความสร้างสรรค์
อ๋ออย่างพี่พี่เล่นปะ
เล่น
ไหนเล่นเหรอ อ๋ออ๋อนี่เล่นอุ้ยใจไอโฟนด้วยโอ้ตายแล้ว เฮ้ยกูรู้รหัสเขาได้ไงเนี่ย วี บี บี บีเดอะสกา วีออสบีเดอะสกาขับ วีออสให้พี่ขับ วีออสไหม
มันแอปเขาต้อง ทุกคนเขารู้หมดแล้วเวลาเราคลิกงานเราคลิก
เจ็บ ตีทำไม
ผมคิดออกแล้ว
อะไรครับ
ผมขอดูก่อนอันดับแรก
ต้องลองเล่น
ผมสายเติมเดี๋ยวผมขอเติมก่อนเลยนะ Vibie
แต่ยูต้องเข้ามาทดลองเล่น
นี่ไงผมทดลองอยู่กุมภาแล้วเมื่อไหร่จะได้กุมใจเธอไหนลองเข้าไปดูสิ
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีนะคะพี่เจชื่อเฟิร์นนะคะพี่เจชื่อเฟิร์นนะ สวัสดีค่ะคุณจีโน่สวัสดีค่ะคุณจีโน่
อ้าวเจอแล้วคุณจีโน่
เรียกชื่อคุณด้วยเอาไปสักหนึ่งสวีท
อุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับเค้กมากๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เฮ้ย อุ้ยตาสละอีมี
อีกแล้ว
ข้อหายิ้มตาสละอีเอาไปอีกสองสวีท
ขอบคุณสำหรับเค้กมากๆเลยนะคะชอบยิ้มตาตาสละอีจริงเหรอ
เราต้องให้เขาทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวให้อีกเดี๋ยวให้อีก แต่ว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ต้อง
พี่แคร์คือใครเหรอคะ พี่แคร์คือใครเหรอคะ
ไอ้ หาวให้ดูหน่อย
หาวให้ดูหน่อยหาวแบบง่วงสุดๆ ต้องทำยังไงให้หาวสุดๆหนึ่ง สอง
ได้
กูเก่งกับเขาทำไมวะ
เหมือนเรากัดให้เขา
เอาไปเอาไปเอาไปอ๋อให้ทำกระหมูกกระพือ
อ๋อกระพือกระพือปีกจมูก
กระพือปีก
ทำจมูกกระพือครับ
จำกูได้แน่นอน
คุณจีโน่ชอบให้ทำอะไรแปลกๆอ่ะได้
นี่นี่เขาทำจมูกกระพือแล้ว โอ้โหเอาไป spaceship ไปขึ้นจากอวกาศไป
ละเอียดผัดเผ็ดอร่อย
หาวและกระพือจมูก
ไปพร้อมๆกัน
พร้อมพร้อมกัน
หาวแล้วก็พือจมูกพร้อมๆกันค่ะหาวแล้วก็พือจมูกยังไงนะคะ หาว หาว หาวหาวยังไง หาวยังไงให้กระพือจมูกไปด้วยค่ะหาว
ทำไม่ได้เราต้องข้ามแล้วต้องไปหาคนที่เขาทำได้
ไปไปหาคนทำได้ นุ้ยสีชมพู
พี่เจโน่สวัสดีค่ะพี่เจโน่สวัสดีค่ะ
ให้ประสาทเข้าไปสักดอกหนึ่งห้าพัน
ทำไมเรายิ้มอ่ะ
อยากให้หนูทำอะไรไหมคะ ปกติถ้าเกิดว่ามีคนส่งประสาทมาใช่ปะมันจะเป็นการตามสั่งแล้วพี่จะสั่งให้หนูทำอะไรก็ได้
อาปากกว้างที่สุดแล้วห้ามพูด สามสิบวิ
อ้าปากกว้างที่สุดค้างไว้แล้วห้ามพูดสามสิบวิ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาจริงเหรอ เก่งมากเลยนะ หนึ่ง สอง สาม
อุ้ยเห็นลิ้นไก่ เห็นลิ้นไก่จริง
มานั่งดูคนอ้าปาก
โอ๊ยพี่ไม่กล้ามเลย
ตลก โอเคเอาไปเอาไป
เอ้ยรถมารับหนูไปไหนเนี่ย อันนี้ค่าอะไรคะค่าอะไรคะค่าค่ารักพี่จีโน่หรือเปล่าค่ารักพี่จีโน่หรือเปล่า อันนี้อยากทำอะไรคะพี่จีโน่คะหนูอยากได้อันนี้นะพี่ที่มันเป็นกระต่ายนั่งอยู่บนแท่นทองอ่ะ
ห้ามพูดด้วย
สายหน้าห้าสิบครั้งแล้วห้ามพูด
ส่ายหน้าห้าสิบครั้งแล้วห้ามพูด มันกลัวอะไรวะ โอเคเริ่ม
อ๋อ
มาเขาอยากได้อะไรที่นั่งอยู่บนแท่งทองไงวะ
กระต่ายนั่งอยู่บนแท่งทอง
หมื่นหนึ่งเลยนะแต่ไม่เป็นไร เอาเอาไปดิครับหนูอยากได้เฮียจัดให้ อีหนูเฮียไปแล้ว
หมดตูดแล้ว
สนุก
สนุกดีอะ
สนุกอะ
fulfill
อีกคนไหมอีกคนไหม
อีกสักคนอีกสักคนไหนนะ
ดัชมิล
สวัสดีจ้า
จีโน่เราชื่อดัตมิวนะคะ
ดัตมิวอ๋อถ้าแนะนำตัวเอาไปห้าพัน
พี่จีโน่
โอ้ยลำถวายเลย
เอออยากได้อะไรอีกเปล่าดัชมิล
หนูอยากได้เออแบบว่าตัวกระต่ายสีแดงอะฮะจะเขียนชื่อพี่จีโน่ที่หน้าผากเลย
ไม่ เดี๋ยวเมียกูด่า ให้เขาได้ไปอยู่บนกองเงินกองทองอีกสักหมื่นหนึ่งไป
ต้องนานนะคะ
รอฟังเสียงนะ
โอ๊ย อะ จีโน่มาแล้วล่ะตอนเนี้ยจีโน่
กูทำให้เขาลำบาก
อีกข้าง
คุณดูเหนื่อย
เอ้า อีกข้างเหรอ
เธอนี่ถ้าเขียนเต็มหน้าเนี่ยไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะ
อีอีเต็มหน้านี่ไม่รู้จะ The Snack ด้วยอะ snack snack
โยนให้ได้หมดพี่เอากระเป๋าตังค์ผมไปเดี๋ยวผมเติมต่อ
จริงเหรอ
เออโอ้โหดัชมิลพลัส
มั่นใจขนาดนั้น
ไม่มีใคร
ทำอะไร
ไม่ทัน
ทดลองเล่นทดลองเล่น
เตือนไม่ทัน
อ๋อ เพราะเขาคิดไอเดียออกเลยเดี๋ยวเขาพาทำนั่งนั่งไปก่อนนะจ๊ะ งานเข้า นี่คิดออกแล้ว
มันตี
แกไอปอนดีกว่าไอปอนมันก็เล่นแอปเนี้ย
คือ
ใช่ปะ
อยากให้ทำอะไรขอให้บอก
อ่ะแต่ผมจะให้ปอนทำตามที่ผมสั่งแต่ผมต้องไปเปลี่ยนตัวก่อนเปลี่ยนเป็นอะไรดีชื่อใช้ชื่ออะไรดีวะ แคลบ
แพลบ
ครับ
มันอ่านยาก
ก็จะดูว่าไอปอนมันอ่านว่าอะไรเราจะขึ้นไปบอกเดี๋ยวเขาจะทำท่าซีเรียสเลยบอกว่าเฮ้ยปอน ทุกคนมีลูกค้าใหม่เว้ย เป็นแอป Vibie
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
มีลูกค้าใหม่เป็นแอป Vibie และให้ปอนไลฟ์สดถ้าใครได้เปย์เยอะสุดคนนั้นชนะและสุดท้ายเขาจะเป็นคนที่ไปเปย์มันและให้มันทำอะไรก็ได้ตามสั่งเขา
อ๋อกินแล้ว
แล้วไปเจอกันครับดัตมิว
ไม่
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็ติดอ่ะ
เฮ้ยเรื่องด่วนว่ะทุกคน คือตอนเนี้ยเรามีลูกค้าเข้ามาตัวหนึ่ง
อะไร
เนี่ยน้องผมดูอยู่กำลังจะแวะ
แวะอย่างนี้เลย
จะแวะ
แวะไม่ใช่เฮ้ยลูกค้านี่ Vibie Vibie มันเป็นแอปพลิเคชัน แต่ว่าพี่อาจจะแทงไอเดียไปว่าจะไลฟ์สดแข่งกัน ถ้าใครได้เปย์
เยอะ
เยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะ
และได้มูลค่าการเปย์ไปเลย
เออใช่ไหม
ไม่ใช่ไปแกล้งมันสิให้เริ่มวันไหนพี่
ทำเลย
ทำเลย
อยากให้ผมทำอะไรครับบอกได้ครับเจ้าอิงสวัสดีจ้าเร็วๆหูเนี่ยมันเนี่ยเพิ่งมาเป็นดีเจใหม่อ่ะ
เราปล่อยให้ไอ้ปอนมันไลฟ์สดไปก่อน
ไหนดูนอนหน่อย
นี่ไงปอน The Snack ใส่ใจได้แต่มองใส่เปได้ทั้งใจแน่ไอ้นี่มันร้ายพี่ปอนเรียกชื่อหนูหน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีอะไรแฟบแฟบพี่ปอนเรียกชื่อหนูหน่อย P L E B Prep ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรนะครับเรื่องสิบหกนะฮะเพรบ
เพลิบ
เพรียบ
พี่ปอนอยู่กับใครบ้าง
มาเปย์ให้อีก เอ่อ อยู่กับนี่ครับ
ไหนมันอยู่กับใคร
พี่โคกนะ
พี่โคก
โอนะครับอ่า พี่ปิ๊งครับ โอ้โห อยู่กันเยอะมาก อยู่กันเยอะมาก
อยากให้พี่ปอนเอาถังขยะ
เพิ่มเนี่ยนะ
หัวพี่ครก
ทำไมเหรอ เอ้ยน้องเพิร์ฟส่งอุ้ยหูยไปแล้วอ้าวพี่ต้องหาแล้วแหละเขาขอมาว่ะ
อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรเนี่ย
อะไรโอเคนะครับน้องเพิร์ฟ
ของจริง
โอเคพี่ปอนเอาไปสามพัน
จีโน่โอ้ย
อยากดูรองเท้าพี่พี่
อยากดูรองเท้าพี่พี่ ใช่เหรอพี่ไม่อยู่บ้าพี่เขาไม่เล่นแอปนี้
กูเล่นกูเล่นก่อนมึงอีก
แต่มันยังมี
มีน้องบอกว่าพี่ยินไปเปย์พี่เพร์ลมาแล้ว
โอ้ลักกี้บันนี่ขอบคุณครับสวัสดี
เราต้องเขียนว่าพอคนอยู่ข้างบนถามพี่ปอนแล้วชอบคู่ไหน
ชอบทั้งคู่เลยครับเพอโดนพี่ยีนแกล้งมาเหรอ
เนี่ยกูก็ใช้รูปไอ้เพร์ลด้วย
พี่ยีนไปไหนวะ
เฮียเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนออกก่อนเป็นรูปเป็นรูปเป็นรูป
แกไม่ใช่รูปคนที่เขารู้จัก
ที่รักพิมพ์ไว้นะเดี๋ยวเขาขึ้นแบบไปทำคนปวดทั้งหมด
เออเออเออเดี๋ยว
เฮ้ยโอ้วีพีบันนี่สวัสดีครับโอ้โหสาวๆนี่น้องอยากให้แกล้งพี่รักพวกพี่มากค่ะโอ้พิมพ์ยังพิมพ์ผิดเลยนะคะ
ฉันเองพิมพ์ผิด
ใครอยากให้ทำอะไรเต็มที่นะฮะพร้อมจะทำนะฮะโอ้โห
โอ้ยทำดีมากอีดู นี่เลย
สวัสดีทั้งสี่คนนะขอดูรองเท้าพี่หน่อยค่ะพี่เอาคู่นี้ไปแช่น้ำเดี๋ยวมันไม่ใช่รองเท้าพี่ไม่ได้
มึงเอาไปมึงเอาไปกองเงินกองทองไหม
เฮ้ย กูต้องทำใช่ไหม เร็วเร็วเร็วเปิดเปิดน้ำ
แต่ให้เขาพิมพ์มาแต่
เดี๋ยว ที่หลังพิมพ์บอกว่าให้ตัดนะ
รองเท้าพี่เหรอ แช่ล้างเฉยๆพี่เปื้อน
ไอ้บอล
ไม่ เขา
เปื้อนอะไรมันยังไม่ได้ใส่เลย
เขาบอกให้ผมเฟซเขาให้ผมหมื่นหนึ่งเขาอยากให้แช่น้ำพี่ยีนเออน่ะพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแห้งเอาไปตักเอาไปตัก
กูขึ้นไปมาไหม
สามหมื่นอ่ะผม
พี่อย่าพูดเสียงดังสิแบบแอบแอบเผาอ่ะ อ่ะกูให้ไปอีกหมื่นหนึ่ง
กว่าจะได้
อุ้ยแพ้
เผาเหรอ
แล้วเผาจริงอ่ะ
พี่เดี๋ยวผมซื้อให้จริง จริงๆพี่ผมขอโทษผมขอโทษจริง
ผมไม่เอาไง
โอ้ ไม่เอาพี่โอโกรธแล้วทำอย่างอื่นได้ไม่เอาแล้วอันนี้จริง
พี่มี แบตเตอรี่ไหม
ขอห้าหมื่นอ่ะถ้าห้าหมื่นได้อ่ะยอมทำแล้วให้ก่อน
เออ
ให้ก่อนเลย
ห้าพันก็ได้เอาห้าพันไปก่อน
ตังค์กูเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย
มัดจำก่อน
มัดจำก่อนสามหมื่น
ไม่มีผมทำแล้ว
สามหมื่นแกก็หมดแล้วพี่
เออแล้วเราที่เหลือเราไม่จ่ายไง
ผมรอเลย ผมทำให้จริงแต่ครั้งสุดท้ายแล้วผมจะไม่ทำแล้วอ่ะให้ไปครั้งสุดท้ายแล้วน้องเพิร์ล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 ถ้าพี่ไม่เห็นน้องเพิร์ลเป็นผู้หญิงกูไม่ทำจริงๆอะเนี่ย โอ้
ไปสามหมื่น
โอ้ โอ้
ไป
แบตแบตเตอรี่อยู่ไหนแบตเตอรี่ นี่ครับอยู่กับพี่ปิ๊งแล้วนะครับ นี่อุ้ยพี่ปิ๊งผมได้โคตรเยอะเลยพี่ดูดิ
ไหน ใครเปย์ปอนมาบ้าง
โอ้ยมีน้องคนหนึ่งใจดีมากน้องเพลิบ
ปอนทำยังไงถึงเปย์มาให้ปอน
ผมยอมทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างทำอะไรบ้าง
ทุกทุกอย่างเพื่อที่แบบว่าเขาให้ทำทำอะไรผมก็ทำเว้ยพี่
ถ้าบอกว่าพี่ต้องแบบ
เขา
บุกป่าฝ่าดงขึ้นเขาขึ้นอะไรวะปอน ปอนอะไร
ไม่โดนไม่มีหลุดอ่ะโอ้โห
นี่ไงหลุดติดมือมาเลย
ตังค์หนูหมดแล้ว
เดี๋ยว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 ให้ทำแล้วเป็นอย่างเงี้ยไม่เอาแล้วเฮ้ยอย่าโกงอย่างงี้ดิ เฮ้ยเขาไปไหนอ่ะหนีไปแล้วอ่ะ
คามุย
คามุยกาควร ซะแล้ว ไอ้โค้ก เขาหนีกูอ่ะ แม่งคามุยใส่เหมือนพี่เอกก็หนีกันเนี่ย
มาแบบตัวเองขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า เอาจริงหากุญแจรถไม่เจอจริงนะเนี่ย
พี่ พี่จำไอ้น้องที่ใส่รองเท้าได้ปะ
เออเออใคร ไอ้
แม่งคามุ้ยใส่ผมอ่ะแล้วแม่งก็ไปเลยให้ผมไม่ครบด้วยแล้วให้ผมไปตัดผมพี่ปิ๊งผมก็อยู่ครบเลย
โอ้โหครบบ้าเลยเศษผมยังร่วงอยู่เลยดูดิ
โอ้โหนิดเดียวเอง
คนสั่งปอนนี่คือใครไอ้แพลตอะไรเนี่ยนะ
เออไปไหนแล้วไม่รู้มีแต่คนบอกว่าเป็นพี่
อะไร
เอามือถือพี่มาดูดิ
อะไร
มือถือพี่
ไม่มี
มือถือพี่อยู่ไหนพี่เล่น Vibie เหรอ
พี่ไม่ได้เล่นกูเล่นกูเล่นก่อนมึงอีก ทำไมเขาสงสัยพี่กันเหรอ
เออ
ฮะคุณจะมาสงสัยอะไรผมครับ ทุกคนคุณจะมาสงสัยอะไรผมผมมาโคตรโป่งเลย
พูดอย่างนี้กูก็เริ่มสงสัย
เออ ผมอ่ะโอ้โหคุณจะมาอย่างนี้จะชักใบให้เรือเสียนะ
นี่ไง
อย่ามาทำให้คนเขาทะเลาะกันนะครับ บังเอิญ บังเอิญ
แฮปเนี่ย
อุ้ย
แฮปเนี่ย
รองเท้าพี่เอาไงบอล
ไอ้ยีนพี่เลยแกล้งผม
มึงกูรู้กันมึงให้มันมาทำกูอีกเหรอแอปนี้เขาให้เล่นอย่างสร้างสรรค์เขามีแต่แบบเออไม่โป๊ไม่เปลือยเล่นแบบคอนเทนต์แบบดีๆมีแต่คนน่ารักน่ารักมึงดีเล่นบ้าเลยเนี่ย
แล้วมาคามุ้ยใส่เนี่ย
คามุ้ย
แล้วก็คือโกงนั่นแหละพี่ไปโชว์ความโกงให้น้องๆเห็นเนี่ยทำไมเนี่ย
ไม่ได้โกงเราให้ไม่หมด
อ๋อให้ไม่ครบ
เอารองเท้ารองเท้าเหมือนเอา
ก็รุ่นเดียวกันเลย
มันก็คนละสีไงไซส์ก็ไม่ได้แล้ว
เอากูถามงี้ใครทำ
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ไอบอลทำ
อ่ะแล้วมึงมึงดูตาขึงใส่กูทำไม ไม่มีมึงมีเหตุผลหน่อยดิวะไอ้เหี้ย
ไม่มีต้องไป
ไปไหน
ถือกูถือ
เดี๋ยวก่อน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 แป๊บนึงแป๊บนึงใครเป็นคนทำ อ่ะแฟร์ๆเลย เนี่ยรองเท้ารุ่นเนี้ยเดี๋ยวมึงอยู่งี้มึงอยู่งี้มึงอยู่งี้ใครเป็นคนทำ
ไอบอล
อ่ะ มึงควรโกรธคนทำถูกไหม
แต่คนสั่ง
อ่ะ
เพื่อท
ำ
ไปแล้ว
เพื่อทำงานแลกเงินมาให้บริษัท
โอ้โหบินไปนู่นแล้ว
นี่สมรู้ร่วมคิดเดินมาบอกให้ผมไลฟ์นี่
ก็โดนไปด้วยอยู่
กูเจ้าได้ไหมอ่ะหัวแหว่งเนี่ย
ทำกันไปเลยกูกลับแล้ว
เอ้ย
ไปพี่ปิ๊งฝากบอกคนดูเลยห้ามห้ามทำอย่างนี้นะครับไม่สนับสนุนให้คนโกงกันแบบนี้นะครับไม่ดีนะครับ
เออแอปเนี้ยเขามีแต่คนแบบน่ารักน่ารักมีคอนเทนต์สร้างสรรค์เนาะ
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปโหลด Vibie กันเยอะๆด้วยครับผมบอกเลยว่าแม่งเจ๋งมากใครอยากมาเป็นกำลังใจให้ผมก็มาดูได้นะครับแต่ไม่เอาแบบพี่ยีนแล้วนะครับ
นะพี่ อะไรพี่
ถ่ายรูปถ่ายรูปเช็คชื่อ
ตายแล้ว
ฮ่าฮ่าต่อไปนี้คลิปใหม่ของ The Snack เราจะมาทุกวันอังคารพฤหัสและวันเสาร์นะครับผม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ไปด้วยเนอะ